สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตรูปแบบหนึ่งที่เขาใช้ในการโกงไพ่ แต่ว่าผมจะสาธิตด้วยการใช้ไพ่น้อยๆคุณจะได้ดูกันง่ายๆดีไหม เริ่มจากผมจะใช้โจ๊กเกอร์สามใบอ่ะลองมาไปตรวจสอบดูก่อน ก็คือจริงๆก็เป็นไพ่กระดาษนะครับ ที่หาซื้อได้ตามร้านทั่วไป
อืม
เนาะไพ่กระดาษเป็นโจ๊กเกอร์ อ่า สังเกตว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยด้านหลังมันจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ควีนเนี่ย
อืม
ด้านหลังจะเป็นสีแดง ทำให้แยกออกง่ายมากใช่ไหมครับ ต่างกันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่แค่นั้นยังไม่พอ ผมยังมีอะไรให้มันเซอร์ไพรส์กว่านี้ก็คือผมจะใช้เงิน เดิมพัน ถ้าเกิดจับได้ว่าผมโกงนะครับ เอาไปเลย พันหนึ่ง อ่ะ เริ่มนะ อ่ะก่อนอื่นเราจะมาทวนก่อนเรามีไพ่อะไรบ้าง ก็จะมีไพ่อยู่สี่ใบก็คือ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ ควีน แล้วก็โจ๊กเกอร์ใช่ไหมครับ แล้วด้านหลังของควีนเนี่ยก็จะสีต่างจากเพื่อน โอเคนะ พร้อม กติกาจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมจะเอาควีนเนี่ย ใส่ ไว้ในกระเป๋าผมช้าๆอย่างนี้ ให้จับตาดูว่าผมแอบเอาควีนเนี่ยใส่กลับเข้ามาในกระเป๋าได้ยังไง พูดง่ายๆ ถ้าจับได้ว่าผมขโมยไพ่มาเข้ามือตัวเองเมื่อไหร่เนี่ย เอาไปเลยพันหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วบอก
พร้อมแล้ว
เรียบร้อยครับ มองทันหรือเปล่า
อืม
เพราะผมเนี่ยแอบเอาไพ่ควีน ใส่เข้ามาแล้ว อีกทีนึง ควีนนะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะงั้นผมจะพยายามเต็มที่ เพราะรู้แล้วนี่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ ผมจะพยายามชวนคุยไปเรื่อยๆ หาจังหวะที่แอบเอาไพ่ควีนเนี่ยใส่กลับเข้าไปในกรอบ เอ่อ เมื่อกี้เห็นควีนไหมอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
ตอนนี้ดูกระเป๋าใช่ไหมครับ
ใช่
อย่าพลาดนะ นี่เงินเท่าไหร่
หนึ่งพัน
มองหนึ่งพัน การที่พลาดถึงสองครั้งเนี่ยทำให้ผมเนี่ยแอบเอาควีน ใส่เข้ามาแล้วเรียบร้อย
อืม
ครั้งที่สามเสียใจด้วยหมดอากาศ แต่ผมกำลังจะบอกว่า การที่จะทำให้คุณชนะในวงพนันเนี่ย บางทีแค่ขโมยไพ่ใบเดียวมันไม่พอ มันต้องทำให้คุณเนี่ย ได้ไพ่ที่สูงที่สุดด้วย โดยการขโมยเอก มาสี่ตัวครับ
โอ้
เนี่ยแหละ คือสิ่งที่เขาทำกันในบ่อน